มีอยู่เทื่อหนึ่งครับ ผมได้รับโอกาสได้ไปร้องเพลงเทิงเวทีระดับประเทศครับ พอร้องลงมาแล้วก็มีคนมาย้องมาหยังเนาะครับเนาะ โอ้ ร้องเพลงม่วนแท้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งบาดนี้ เพิ่นสงสัยอย่างแฮง ย่างมาถามเลยครับ เพิ่นถามว่า หนู หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก ว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนนั้นผมก็อายุ 26 ปี ด้วยความจิกหลิกจอกหลอกของผมเนาะ <laughs> ผมก็เลยตั๋วไว้เคิ่งหนึ่ง <laughs> ผมก็เลยว่า 13 ครับ ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้หญิงผู้นั้นยังบ่ทันได้เชื่อเสยเนาะ เพิ่นว่า ฮะ อายุ 13 13 อะไรตัวแค่เนี้ย ว่าซั่นเพิ่นว่า ผมคิดในใจเนาะ ขนาดบอกเคิ่งเดียวนี่ <laughs> คันบอกเบิดสิส่ำใด มันสิเฮ็ดหน้าจั่งใดบุ คันบอกเบิดนั่น <laughs> คิดพ้อยามใดผมอยากหัวยามนั้นครับ